ดาอยากกินอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของดา
มันไม่มีประโยชน์อะ
อาจจะทำให้คุณเนี่ยเป็นนิ่วได้
ถ้าร้านไหนไม่ใช่กระแสเนี่ยดาไม่กิน
กินเผ็ดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เอาเผ็ดแบบระดับสุดๆไปเลยนะคะเอามานี่นะเอามานี่นี่พี่ปล่อยนะดาพี่ออกมาได้ไง นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
ดาพี่บอกแล้วไงว่าแกอย่ากินของพวกนี้มันไม่มีประโยชน์อะ
พี่เป็นบ้าไปแล้วหรือไงจู่ๆก็มาปัดของกินเล่นแบบเนี้ยพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยฮะ
ดาพี่บอกแกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามกินแต่แกก็ยังกินอะไร้สาระสิ้นดีเลย
พี่หลิวเลิกยุ่งกับดาสักทีนะดาอยากกินอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของดาปากท้องของดามันไม่ได้เกี่ยวกับพี่สักหน่อย
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
ใจเย็นเหรอคะฉันซื้อไส้กรอกกับน้ำหวานมากินแต่พี่สาวของฉันเนี่ยดันมาปัดทิ้งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยใครจะใจเย็นไหว
พี่สาวของคุณเขาก็แค่เป็นห่วงคุณนะครับที่คุณกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้ยิ่งเป็นน้ำหวานแล้วก็อาหารแปรรูปแบบนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเพราะมันมีน้ำตาลสูงอาจจะทำให้คุณเนี่ยเป็นนิ่วได้ที่พี่คุณพูดพี่คุณก็แค่เป็นห่วงคุณนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เห็นไหมดาพ่อค้าเขาเนี่ยอีเห็นด้วยกับพี่เลยอะ
ที่เห็นด้วยเนี่ยพ่ออยากขายของตัวเองเลยสิท่า
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ต้องการขายของเหมือนที่คุณว่านะครับผมก็แค่หวังดีอะ
ดา ที่พ่อค้าพูดเนี่ยก็ถูกนะแกกินน้ำผลไม้สักแก้วไหมทั้งคลีนแล้วก็ทั้งดีต่อสุขภาพ
แล้วพี่รู้ได้ไงคะว่ามันคลีนอะน้ำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละดาเคยบอกพี่แล้วไม่ใช่หรอถ้าร้านไหนไม่ใช่กระแสเนี่ยดาไม่กิน ยิ่งไปในร้านข้างทางที่เปิดใหม่แบบนี้เนี่ยดาไม่เอาด้วยหรอกนะ
อ้าวคุณถึงร้านของผมจะเป็นร้านข้างทางแต่ผมก็เลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับอีกอย่างร้านของผมไม่ใช่ร้านในกระแสก็จริงแต่ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าร้านผมเนี่ยอร่อยไม่แพ้ร้านอื่นแน่นอน
หรอคะเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมันก็พูดได้อยู่
ถ้างั้น ผมขอโทษด้วยนะครับผมผิดเองแหละที่มาของพวกคุณ
คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะฉันขอโทษแทนน้องฉันด้วยนะคะ ดาลองน้ำผลไม้สักแก้วไหมเชื่อพี่
นี่พี่หลิวดาบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่กินน่ะถ้าร้านไหนไม่ใช่กระแสดาไม่กิน
จริงเหรอครับที่คนสมัยเนี้ยชอบกินตามกระแส ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับเพราะคุณสองคนก็คุยกันดีๆล่ะ
ค่ะ
ส่วนพี่เนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งกับดาอีก
ดาที่พี่ตามมาเนี่ยเพราะพี่เป็นห่วงแก
ถ้าเป็นห่วงเนี่ยก็นอนอยู่บ้านสิคะต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับดาอีกนะดาอยากจะกินอะไรดาก็จะกินอยากจะทำอะไรดาก็จะทำ
ดาเดี๋ยวก่อนสิ โอ๊ยดา
โห ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ไงที่เขาบอกว่าเป็นกระแส กินทีไรเนี่ยก็ต้องเช็คอินทุกที งั้น กินร้านนี้เลยละกัน
ดาเปลี่ยนร้านไหมแกเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
พี่หลิวเลิกห้ามสักทีได้ไหมมาทีไรเนี่ยก็ห้ามนู่นห้ามนี่ถ้าเป็นแบบนี้คราวหลังไม่ต้องมาแล้วนะ
ไม่ได้ห้ามดาก็แค่บอกเฉยๆอ่ะ
น้องคะก๋วยเตี๋ยวเรือที่หนึ่งค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาเผ็ดระดับไหนดีครับถ้าเผ็ดระดับสูงสุดทางร้านจะถ่ายรูปลงรีวิวเพจทางร้านด้วยนะครับ
ถ่ายรูปลงรีวิวเพจด้วยเหรอคะ งั้นเอาค่ะ เอาเผ็ดแบบระดับสุดๆไปเลยนะคะ
แต่ว่าพี่ไม่เอานะพี่เอาแค่เผ็ดกลางก็พอ
งั้นก็ตามใจแล้วกัน ถ้าไม่อยากตามกระแสคนอื่นอะ มาทำไมก็ไม่รู้
งั้นรอสักครู่นะครับ
ดาพี่ว่านะบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตามกระแสตลอดก็ได้นะ
ไม่ได้ มันเชย พี่เข้าใจไหม มันต้องตามกระแสสิ
ดาก่อนตามกระแสเนี่ยห่วงร่างกายตัวเองก่อนไหม
เฮ้ย ขาม
ได้แล้วครับ นี่ครับ
น่ากินจังเลย อ้าวเผ็ด มันเป็นแบบนี้กินได้ไหมเนี่ย
ดากินไม่ได้ก็สั่งใหม่ก็ได้นะอย่าฝืนสิ ถ้าแกท้องเสียหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะคุ้มไหม
ไม่เป็นไรหรอก พี่เนี่ยเลิกยุ่งสักทีได้ไหม ฉันมีวิธี
โหดาแกทำอะไรของแกเนี่ยเทน้ำใส่ในก๋วยเตี๋ยวได้ไงอะทำแบบนี้เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ ฉันเทได้ ฉันเนี่ยก็ต้องกินได้สิ ฉันจะได้ถ่ายรีวิวลงเพจด้วยไง
ดา
ฉันต้องได้รีวิว ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำตามกระแส ต้องทำได้สิ โอ๊ย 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 โอ๊ย
ดาเห็นไหมพี่เตือนแล้วก็ไม่ฟังท้องเสียแบบเนี้ยมันจะคุ้มไหมเนี่ยฮะ
โอ๊ย โอ๊ย พี่หลิว ดาไม่ไหวแล้วอ่ะ พาดาไปหาหมอหน่อยสิ
เอ้า ดา เฮ้ย ไป ไปหาหมอกันแล้วแกไปเลยหรือเปล่านะ
น้องของคุณทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์และทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง ตอนนี้ร่างกายของน้องคุณแย่มากเลยนะครับ ถ้ายังทานแบบนี้ไปเรื่อยๆผมว่าคงไม่ดีแน่
หมอคะแล้วมีทางรักษาไหมคะแล้วฉันจะบอกน้องสาวไงดีคะ
มีครับ ตอนนี้ยังรักษาได้ ผมขอเตือนไว้เลยนะครับ ต่อไปต้องปรับพฤติกรรมการกินใหม่นะครับ
ค่ะ หมอคะเอาจริงนะคะน้องสาวของฉันเนี่ยก็ไม่ได้ผอมอะไรทำไมร่างกายถึงแย่ขนาดนั้นคะ
มันไม่เกี่ยวหรอกนะครับว่าจะอ้วนหรือผอม แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราทานลงไปต่างหากสรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้ายังทานแบบนี้ไปเรื่อยๆและไม่ดูแลตัวเองคงแย่กว่านี้แน่นอนครับ
ค่ะฉันเข้าใจแล้วค่ะ โอ้ย ตาเอ้ย
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยไปเที่ยวไหนมาครับ
อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวหรอกค่ะ พอดีว่าน้องสาวฉันเนี่ยไม่ค่อยสบายก็เลยต้องไปเฝ้าเขาไม่ได้แวะมาซื้อของนะคะ
ครับแล้ววันนี้จะรับอะไรดีครับ
ฉันเอาแครอทแล้วก็แอปเปิล และน้ำมะนาวปั่นค่ะไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะวันนี้ฉันเอา2แก้วค่ะเพิ่มวิตามินให้ร่างกายหน่อย
ได้เลยครับ ได้แล้วครับ
ค่ะ
ว่าแต่กินสองแก้วเลยเหรอครับจะกินหมดหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อเปล่าหรอกค่ะคือฉันจะซื้อไปฝากน้องสาวค่ะฉันอยากให้เขาลองเปิดใจกินน้ำผลไม้บ้าง
จะดีเหรอครับ น้องสาวของคุณจะกินได้เหรอครับร้านของผมเนี่ยไม่ใช่ร้านในกระแสแถมยังอยู่ข้างทางอีกน้องสาวของคุณจะชอบเหรอครับ
เออ
ชอบสิคะ ถึงร้านคุณเนี่ยไม่ได้เป็นร้านที่เป็นกระแส แต่ว่าคุณก็ขายน้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะพี่สาวของฉันเนี่ยเขา confirm มาแล้ว
เห็นไหมดาพี่บอกแล้วไงว่าต้องอร่อย คนเราเนี่ยชอบคิดว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมันไม่อร่อย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยนะ พี่ขอถามแกหน่อยสิถ้าแกอ้วนเหมือนพี่เนี่ยแกโอเคหรือเปล่า และที่พี่พูดเนี่ยเพราะพี่หวังดีกับแกนะ
ค่ะ ดาเข้าใจแล้วนะคะว่าพี่หวังดีกับดา ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่พูดดูถูกแล้วก็พูดจาไม่ดีกับคุณไป
ครับไม่เป็นไรครับผมเข้าใจนะครับว่าคนสมัยเนี้ยเขาคิดว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยมันรสชาติแย่นะครับเขาก็เลยไม่นิยมกัน
เห็นไหมดา บางครั้งเนี่ยเราก็ควรเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆบ้างนะ
ค่ะพี่หลิว